สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube มนโอม ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ช่อง YouTube ต่างๆ ที่อยู่กับลุงกับป้าทุกคนน่ะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแบบญาติมิตรสหายที่เราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเป็นระยะเวลาตั้งแต่ปี หกสี่ ตั้งแต่ที่เราเจอเรื่องราวต่างๆร่วมกันมาก็ทำให้ YouTube เกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย หลายๆช่องที่มาแล้วจากไปเราก็เก็บแต่สิ่งดีๆไว้ สิ่งที่ทำให้จิตใจเรานั้นมันขุ่นหมอง ขุ่นไว้ในใสไว้นอก ก็จงทำให้เกิดความดี ไปที่ไหนเจอกันเมื่อไหร่พวกเราก็จะทักทายกันเหมือนเดิม ความรู้สึกดีๆเราจะเก็บไว้ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ที่ผ่านมา มีผู้ติดตามหลายแสนคน แต่เราจากกันไป เราจากแค่ตัวนะครับ ทุกคนต่างมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ ลุงเคยพูดอยู่เสมอว่า ถ้าวันหนึ่งวันใดเรื่องราวในชีวิตของลุงกับป้าน่ะ มันเป็นจุดสิ้นสุดครอบครัวของลุงกับป้า ได้ความยุติธรรม แล้วยูทูบเบอร์ช่องไหน ถ้ายูทูบเบอร์ช่องไหนนั้น อยากจะไปทำคอนเทนต์ อยากจะไปถ่ายทำเรื่องราวชีวิตต่างๆ ในโลกใบนี้ ใครจะไปทำอะไรที่ไหนอย่างไร ลุงกับป้าน่ะ ก็ไม่ได้ห้าม มันเป็นสิทธิของยูทูบเบอร์ทุกช่อง ที่ต่างอยากจะหาคอนเทนต์ หาอัตลักษณ์ของตัวเอง ภาพลักษณ์ของตัวเอง นั่นคือมุมมองของการทำ YouTube สำหรับ YouTube นะครับ ที่ตอนนี้มีออกไปบ้าง อย่างล่าสุดน่ะ ชิดปากแปร ได้กลับไปอยู่บ้านกับตากับยาย หลังจากที่ชิดน่ะ ได้อยู่กับลุงกับป้ามาเป็นปีๆ ทุกคนก็ต่างมุ่งหวังอยากมีรายได้จากการทำ YouTube กันทุกคน อย่างพี่ชิดน่ะ บอกว่าตื่นเช้ามาวิ่งเข้ามาถ่ายบ้านลุงกับป้า ก็เป็นคอนเทนต์เดิมๆที่ถ่ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ชิดบอกว่าลุงกับป้าน่ะ อยากจะพักผ่อนไหม ถ้าเป็นเวลาพักผ่อนลุงกับป้าก็อยากพักผ่อน แต่ถ้าเป็นเวลาทำงานลุงกับป้าน่ะ ก็ต้องทำงาน ไม่ใช่ว่าลุงกับป้ามีชื่อเสียง มีคนรู้จัก จะงอมืองอเท้า ลุงกับป้าน่ะยังเป็นคนปกติทั่วไปต้องทำมาหากินไม่ต่างจากคนทั่วไปคนที่เขารวยแล้วระดับโลกทุกคนต้องทำงานไม่มีใครอยู่นิ่งเฉย จะร่ำรวย คืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ในโพธิ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับสมมุตินะครับว่าถ้าเกิดลุงศาลตัดสินแล้วว่ายกฟ้องคดีนี้สมมุตินะครับแล้ว เอฟ ซี ดูศาลตัดสินยกฟ้องลุงกับป้าเรื่องนี้พยานหลักฐานไม่เพียงพอหรืออะไรก็ตามและโควิดซาหรือมียารักษาโควิดแบบเหมือนไข้หวัดทั่วไป ใครติดโควิดก็รักษาวันสองวันหายงี้ สิ่งที่จะตามมาก็คืออะไรลุงกับป้าได้ เอฟ ซี เพิ่มขึ้นจากคนที่เขาสงสัยลุงจากคนที่เขาเกลียดเขาไม่ชอบเขาก็ต้องยอมรับในคำตัดสินว่าเออไม่ใช่ลุงนะจากที่เขาเกลียด ก็กลายเป็นรัก ว่า ลุงโดนใส่ร้ายป้ายสี ทุกคนก็เห็นใจและทีนี้ล่ะ ไม่ว่างานโฆษณางานร้องเพลงงานถ่ายละครถ่ายแบบ ถ่ายอะไรก็ตามจะหลั่งไหลเข้ามาหาลุงแต่โควิดต้องหายก่อนนะ ถ้างานติดต่อมาก็ยังรับไม่ได้นะสิ่งที่จะตามมาก็คือถ้าทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยโควิดไม่มีแล้วสิ่งที่จะตามมาก็คืองานนะครับแล้วก็ยูทูบเบอร์ของเราก็จะได้ติดตามลุงไปได้ทุกงาน จะได้คอนเทนต์ กันบานเลยนะครับ คอนเทนต์นี่หลั่งไหลมาอย่างต่อเนื่องเลย ฝนตกน้ำท่วม หน้าหนาวหน้าร้อนลุงก็จะพา พี่น้องยูทูบเบอร์ของเราน่ะ ไปบริจาค แจกตรงนี้ตรงนั้นเรื่อยๆ คอนเทนต์มีตลอดทั้งปีทั้งชาติจนกว่าจะแก่จะเฒ่ากันไปข้างหนึ่ง นั่นแหละคือแผนครั้งหน้า ถ้าเกิดว่าลุงพ้นมลทินศาลตัดสินสามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ เรียบร้อยแล้วโควิดซางานโฆษณางานถ่ายละครงานรีวิวสินค้างานร้องเพลง เวทีมาเยอะแน่นอนเพราะว่าก่อนหน้าที่จะมีโควิดอ่ะลุงก็รับงานทั่วไป ความคืบหน้าล่าสุด จากทางช่อง YouTube ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ลุงพลได้พูดไว้ดังนี้ครับ มีน้องมิ้นน้องแชมป์ได้ขออนุญาตลุงกับป้าเพื่อทำฝาบ้านให้ ได้ไปจ้างช่างที่อยู่บ้านกกตูมช่างก็เป็นเพื่อนของป้าแตนกับลุงเองเราเป็นเพื่อนรักกัน รู้จักมักคุ้นกันได้ผลประโยชน์ตรงนั้นด้วยก็คือค่าช่าง คือค่าจ้างรับเหมาทำได้พูดคุยกับน้องมิ้นน้องแชมป์จนทำฝาบ้าน ห้องน้ำให้ด้วย ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรหรืออะไร ทำอะไรนั้นน้องมิ้นน้องแชมป์เขาจะสอบถามลุงกับป้าตลอดไม่ว่าจะทำตรงนั้น แบบนี้ ทำตรงนี้อย่างนั้น ลุงกับป้าว่ายังไงสีบ้านเอาสีอะไรน้องเขาจะเป็นคนที่ดีมาก คอยดูแลลุงกับป้าเรื่องที่พักตอนที่เรานั้นต้องทำฝาบ้าน เราไม่มีที่พัก ดูแลเรื่องที่พักให้เราด้วย หลังจากที่ทำบ้านเสร็จแล้วน้องเขาได้แจ้งว่าหมดเงินไปทั้งหมด สามแสน บาท พอลุงกับป้ามีงานโชว์ตัว งานร้านอาหารต่างๆ พรีเซนเตอร์ ชามาดี้พีช ตอนนั้นก็เป็นการทำสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์ ระยะยาว หก เดือน ในวงเงิน สามแสน บาท ลุงก็ได้มีสัญญากับมาดี้พีช หก เดือน ก็เก็บเงินจำนวนนั้นไว้ แล้วก็มาร้องเพลงคู่กับจินตลาพูนลาภ ในงานไหว้สาพญาเต่างอยในปี หกสาม เป็นปีที่ทุกคนรู้จักลุงพลป้าแตนมากขึ้น ได้มีโอกาสขึ้นคอนเสิร์ตกับหญิงลี ได้อัดเพลงทำเพลง ฟีเจอริง เลียนแบบเพลงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลงของมนแคนแก่นคูน สัญญาน้ำตาแม่ เพลงของปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ ได้มีโอกาสบันทึกเสียงอีกหลายๆเพลง เพลงเต่างอย น้ำตาย้อยโปก สาวกกอก มีอีกหลายบทเพลงที่ลุงได้มีโอกาสร้องเพลง ขอบคุณทุกอย่างที่เกิดขึ้นในครอบครัว ทำให้ลุงกับป้าเป็นที่รู้จักจากการได้ออกงานต่างๆ ได้เงินหลายแสนบาท แต่ลุงก็ได้นำไปมอบคืนให้กับน้องมิ้นน้องแชมป์เท่ากับ สามแสน เรียบร้อย โดยที่ลุงกับป้าก็ไม่ได้ให้ค่าดอกเบี้ยน้องเขา เป็นสิ่งที่ลุงกับป้าไม่เคยลืม ลุงกับป้าคิดถึงน้องทั้งคู่ ไม่ว่าจะอยู่คนละที่ณตอนนี้ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube พี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่ พี่ดอนได้พูดไว้ว่า ก็จะเปิดบริษัทเหมือนกัน แต่บริษัทแป้งนะ ฮ่าฮ่าฮ่า จำหน่ายแป้ง เดี๋ยวถ้ามีอะไรก็จะบอกให้ไปเปิดที่นา จัดหนักเขาหน่อย ถ้าผมจัดหนัก เดี๋ยวเขาจะกระอัก เขาบอกว่าถ้าอยากรู้ข้อมูลจริงน่ะ ให้ไปอยู่ฟังเขาไลฟ์ แล้วจะไปฟังยังไงล่ะ ถ้าไม่รู้ข้อมูล โอ้โห พูดมาได้ ว่าถ้าอยากรู้ข้อมูลให้ไปฟังเขา ก็เพราะอย่างนั้นแหละ ถึงได้ใจ ถึงแบบว่าไม่จบสักที พูดได้ทุกวัน แต่พูดได้แค่ลุงกับป้าแค่นั้นแหละ ลองมาพูดใส่ผมดิ ลองมาเล่นกับผมดูบ้างดิ ทำไมไม่เล่นกับผมบ้างล่ะ หนุ่มนอนนา มาเล่นกับผมบ้าง ไม่ต้องไปเล่นกับลุงกับป้าให้มากนัก เอาแบบเอาให้สนุกเลย ถ้าเล่นกับผมน่ะ เข้าใจเปล่า ไม่ต้องมาอิจฉาเยอะ ถ้าอยากเปิดบริษัทก็เปิดได้เลย บอกว่าน่าจะพออะไร บอกให้ลุงพอ รายได้แค่นี้ให้พอแล้ว ที่ตัวเองทำทำไมไม่พอน่ะ จะสร้างเรือนจำไปถึงไหน จะเอาไปพักกี่คนน้อ จะเอาจะเอานักโทษไปพักกี่คน เรือนจำที่นา ใหญ่จริงๆนะ สักวันอาจจะถ่ายให้ดู สร้างเท่าไหร่ล่ะ ก็เห็นพูดอะไรล่ะ ตั้งแต่บอกว่าเดี๋ยวขึ้นคอนเทนต์ธรรมะสอนใจ เห็นอยู่นะ ไม่รู้ช่องไหนน่ะ แต่ว่าน่ะ ธรรมะยังไงล่ะ ธรรมะอิจฉาเหรอ เหมือนบอกว่าไม่สวดมนต์ เหมือนกับว่าจะไปรอ แอบไปมอง แอบไปส่อง ดูอยู่ตลอด รู้ได้ทุกอย่าง ผมน่ะก็งึดเหมือนกัน รู้ได้ยังไงทุกอย่าง ว่าลุงทำอะไร ลุงเป็นยังไง ลุงทำอะไรที่ไหน ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะจะเลิกสักทีน่ะ แบบว่าให้ลุงอยู่สบายๆใจสักครั้งนะ